วันนี้ก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ห่อไว้เป็นแพ็คๆเลยจ้าบดที่เราบดไว้นะคะ ใส่ลงไปขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะคะ ทุกคนจ๋าขั้นตอนนี้จะยากนิดนึง ต้องคอยขยี้ขยี้ไก่ให้มันให้จ้าทุกคนเหลือนิดเดียวก็ไม่ทิ้งนะคะ เหลือนิดเดียวก็ไม่ทิ้ง ยิ่งเหลือในบดที่เราบดไว้นะคะ ใส่ลงไปขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงนะคะ ทุกคนจ๋าขั้นตอนนี้จะยากนิดนึง ต้องคอยขยี้ขยี้ไก่ให้มันทุกคนชื่นใจไปนะคะ แต่ต้องทำนะคะ กับข้าวที่บ้านเยอะมากๆ แต่เราจำเป็นต้องทำเดี๋ยวใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะทำเสร็จแล้วก็วิดีโอของเพื่อนไปด้วยนะคะ ชีวิตมีความสุขทุกคนเอ้ยอ่ะคอหมูย่างทานกับผักสดๆจ้านะ โอ้อาหารเยอะมากเต็มโต๊ะเลยทุกคนเอ้ยนี่ค่ะ ข้าวนิดนึงนะคะ ก็ได้ทานแล้วจ้าใบกะเพราจ้าก็มีเพื่อนคนไทยนะคะ ใจดีจ้า เก็บมาฝากพี่แอนนะคะ มีมะเขือเปราะมาฝาก เราไม่เน้นข้าวจ้า เราเน้นกับนะคะ อยู่ให้มีความสุขทุกคนนานๆจะได้ทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ นานๆจะได้กินอาหารไทยวันนี้อาหารเย็นจ้า เมนูผัดกะเพราไก่ใบกะเพราเยอะๆ เหมือนที่เราเคยวาดฝันไว้จ้าทุกคนจ้า วันนี้เอาเข้าตู้เย็นมันก็เป็นแบบเอ่อม้านความเย็นนะคะ ทุกคนยังทานได้อยู่นะคะ ไม่เสียนะ ไม่เสียนะคะ ยังสดยังหอมแบบว่าบดๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องจ้า ใส่ใบกะเพราสู้ชีวิตเราลงไปค่ะ ทุกคนอะไรก็สู้ชีวิตทุกอย่างเลยจ้า แม่รู้สึกว่าเสียดายค่ะ อะไรก็คือไม่ทิ้งนะคะ ทานไม่หมดก็แช่แข็งอย่างเดียวจ้า เราเหนื่อยเราหิวก็ใส่ไมโครเวฟก็ทานได้อาหารอยู่ในตู้เย็นจ้า วันนี้เราจะกินเมนูเดิมนะคะ มีเมนูใหม่ก็คือกะเพราไก่สับนะคะ กะเพราไก่บดเอาเข้าตู้เย็นมันก็เป็นแบบเอ่อม้านความเย็นนะคะ ทุกคนยังทานได้อยู่นะคะ ไม่เสียนะ ไม่เสียนะคะ ยังสดยังหอมทั้งบ้านเลยทุกคนเอ้ย ทั้งซุปหน่อไม้ทั้งผัดกะเพรานะคะ อืม แล้วก็มีคอหมูย่างนะคะ สั่งมาจากร้านอาหารนะคะ รู้สึกว่าเสียดายค่ะ อะไรก็คือไม่ทิ้งนะคะ ทานไม่หมดก็แช่แข็งอย่างเดียวจ้า เราเหนื่อยเราหิวก็ใส่ไมโครเวฟก็ทานได้แห้งๆนะคะ ไฟปานกลางจ้า กระทะคือควนขโมงอาหารก็อร่อยฟังเพื่อนไปก็เพลินแสนจะเพลิน เพลินมากๆ อยู่ให้มีความสุขค่ะทุกคนจ๋า แอนนี่ก็มาส่งรอยยิ้มให้เพื่อนๆไส้กรอกทุกคนน่าจะทานไม่หมดจริงๆนะคะ เสร็จแล้วจ้า คอหมูย่างค่ะ ผักที่เป็นสดๆในกระทะก็คือผักลองรู้สึกว่าเสียดายค่ะ อะไรก็คือไม่ทิ้งนะคะ ทานไม่หมดก็แช่แข็งอย่างเดียวจ้า เราเหนื่อยเราหิวก็ใส่ไมโครเวฟก็ทานได้ ดูกะเพราแม่เถอะทุกคนเอ้ยกะเพราสู้ชีวิตมากๆนะคะ ตอนมาคือยังสดนะคะ ทุกคนเมื่อวานยังสดอยู่เลยจ้า พอเอาเมนูต่อไปก็เป็นเมนูอาหารตามสั่งนะคะ เราเข้าในเมืองไปแล้วซื้ออ่าข้าวยำแหนมทอดมานะคะ อืม กี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เมนูแบบนี้ถูกใจเลยจ้า ทานวนไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า เมนูต่อมาก็ซุปหน่อไม้ดูกะเพราแม่เถอะทุกคนเอ้ยกะเพราสู้ชีวิตมากๆนะคะ ตอนมาคือยังสดนะคะ ทุกคนเมื่อวานยังสดอยู่เลยจ้า พอเอาแห้งๆนะคะ ไฟปานกลางจ้า กระทะคือควนขโมงที่เราได้กินกะเพราเนี่ยกะเพราแอนก็ไม่ได้ซื้อมานะ เพื่อนเอามาฝากนะคะ กินแบบอร่อยอร่อยทุกคนวันนี้ทำงานนะคะ เป็นวันทำงาน ก็น่าอร่อยมากๆ ผัดแบบแห้งๆแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะทานไม่หมดวันนี้ก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ห่อไว้ เป็นแพ็คๆเลยจ้าทั้งบ้านเลยทุกคนเอ้ยทั้งซุปหน่อไม้ทั้งผัดกะเพรานะคะ อืมแล้วก็มีคอหมูย่างนะคะ สั่งมาจากร้านอาหารนะคะ คอหมูย่างทานกับผักสดๆจ้านะ โอ้อาหารเยอะมากเต็มโต๊ะเลยทุกคนเอ้ยนี่ค่ะ ข้าวนิดนึงนะคะ อีกครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เมนูแบบนี้ถูกใจเลยจ้า ทานวนไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมนูต่อมาก็ ซุปหน่อไม้ที่เราได้กินกะเพราเนี่ยกะเพราแอนก็ไม่ได้ซื้อมานะ เพื่อนเอามาฝากนะคะ กินแบบอร่อยอร่อยทุกคนวันนี้ทำงานนะคะ เป็นวันทำงาน ก็น้อยยิ่งอร่อยจ้า ข้าวหมี่เข้าเครื่องนะคะ ทุกคนจ๋าตอนนี้แหละกำลังเข้มข้นจ้ะซุปหน่อไม้ของเรานะคะ กินตลบอบอวนแค่อย่างเดียวนอกนั้นเป็นเมนูอยู่ในตู้เย็นทุกเมนูเลยนะคะ ก็ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ กินกี่ครั้งก็อร่อย กินกี่ก็ได้ทานแล้วจ้า ใบกะเพราจ้ะก็มีเพื่อนคนไทยนะคะ ใจดีจ้า เก็บมาฝากพี่แอนนะคะ มีมะเขือเปราะมาฝากอีกครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เมนูแบบนี้ถูกใจเลยจ้า ทานวนไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมนูต่อมาก็ ซุปหน่อไม้อาหารอยู่ในตู้เย็นจ้า วันนี้เราจะกินเมนูเดิมนะคะ มีเมนูใหม่ก็คือกะเพราไก่ สับนะคะกะเพราไก่บดไปนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วก็ จะได้ทานแต่ทานไม่กันทุกวันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ เป็นมาดามก็ทำงานทุกวันจ้า พรุ่งนี้ก็ทุกพรุ่งนี้ก็ทำงานนะคะ บ้านต่างแดนนะคะ มาเลยจ้าทั้งฉุนทั้งจามทั้งเผ็ดนะคะ ขั้นตอนนี้คือแบบผัดแห้งๆนะคะ ทุกคนแอนชอบทานแบบนี้เลยจ้า ผัดแบบเลยทุกคนเอ้ยฮีทก็สู้ไม่ได้นะคะ เปิดที่ปรับอากาศนะคะ เครื่องดูดนะคะ เอาไม่อยู่ทุกคนจามฟึดฟัดฟึดฟัดเลย ข้าวยำแหนมทอดน่าจะเป็นชื่อนี้นะคะ ก็ใส่แหนมมาให้เยอะมากๆ ขิงหั่นนะคะ คือขิงสดหั่น คือเครื่องไดูกะเพราแม่เถอะทุกคนเอ้ยกะเพราสู้ชีวิตมากๆนะคะ ตอนมาคือยังสดนะคะ ทุกคนเมื่อวานยังสดอยู่เลยจ้า พอสมกับใจอยากสมกับใจที่สั่งมาทานเลยนะคะหืมมันถูกใจจริงๆทุกคน เดี๋ยวรวนให้มันร้อนๆให้มันร่วนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าบ้านต่างแดนนะคะ มาเลยจ้ะทั้งฉุนทั้งจามทั้งเผ็ดนะคะ ขั้นตอนนี้คือแบบผัดแห้งๆนะคะ ทุกคนแอนชอบทานแบบนี้เลยจ้าผัดแบบด้วยแล้วก็มีใบกะเพรามาฝากด้วย แล้วก็ข้าวมันไก่ของคุณตาหนึ่งกล่องนะคะ คือใจดีมากๆนะคะ ก็สบายที่เราได้กินกะเพราเนี่ยกะเพราแอนก็ไม่ได้ซื้อมานะ เพื่อนเอามาฝากนะคะ กินแบบอร่อยอร่อยทุกคนวันนี้ทำงานนะคะ เป็นวันทำงาน ก็อีกครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เมนูแบบนี้ถูกใจเลยจ้า ทานวนไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมนูต่อมาก็ซุปหน่อไม้มีความอารมณ์แบบว่าอยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยนะคะพริกแห้งคือเผ็ดจริงๆนะคะ เอามาจากเมืองไทยเลยจ้าพริกแห้งรอบนี้นะคะ นี่เลยจ้าไก่เอาวิดีโอของเพื่อนไปด้วยนะคะ ชีวิตมีความสุขทุกคนเอ้ยอะไรนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วก็ จะได้ทานแต่ทานไม่รู้สึกว่าเสียดายค่ะ อะไรก็คือไม่ทิ้งนะคะ ทานไม่หมดก็แช่แข็งอย่างเดียวจ้า เราเหนื่อยเราหิวก็ใส่ไมโครเวฟก็ทานได้น่าจะประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็ยิงยาวทั้งวันเลยวันนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกของวันเลยนะคะ ทั้งวันก็ทานแต่กาแฟรู้สึกว่าเสียดายค่ะ อะไรก็คือไม่ทิ้งนะคะ ทานไม่หมดก็แช่แข็งอย่างเดียวจ้า เราเหนื่อยเราหิวก็ใส่ไมโครเวฟก็ทานได้แช่ช่องฟิตไว้จ้า ทุกคนจ๋าเพราะว่าของมันหายากนะคะ มีความอร่อยมากๆ ผัดแบบแห้งๆแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะทานไม่หมดวันนี้ก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ห่อไว้ เป็นแพ็คๆเลยจ้า สมกับใจอยากสมกับใจที่สั่งมาทานเลยนะคะหืมมันถูกใจจริงๆทุกคน เดี๋ยวรวนให้มันร้อนๆให้มันร่วนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆ ผัดแบบแห้งๆแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะทานไม่หมดวันนี้ก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ห่อไว้ เป็นแพ็คๆเลยจ้าบ้านต่างแดนนะคะ มาเลยจ้าทั้งฉุนทั้งจามทั้งเผ็ดนะคะ ขั้นตอนนี้คือแบบผัดแห้งๆนะคะ ทุกคนแอนชอบทานแบบนี้เลยจ้าผัดได้ดูกะเพราแม่เถอะทุกคนเอ้ยกะเพราสู้ชีวิตมากๆนะคะ ตอนมาคือยังสดนะคะ ทุกคนเมื่อวานยังสดอยู่เลยจ้า พอเอาแห้งๆนะคะ ไฟปานกลางจ้า กระทะคือควันขโมงที่เราได้กินกะเพราเนี่ยกะเพราแอนก็ไม่ได้ซื้อมานะ เพื่อนเอามาฝากนะคะ กินแบบอร่อยอร่อยทุกคนวันนี้ทำงานนะคะ เป็นวันทำงาน ก็วิดีโอของเพื่อนไปด้วยนะคะ ชีวิตมีความสุขทุกคนเอ้ยอ่ามีความอารมณ์แบบว่าอยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยนะคะพริกแห้งคือเผ็ดจริงๆนะคะ เอามาจากเมืองไทยเลยจ้าพริกแห้งรอบนี้นะคะ นี่เลยจ้าไก่กี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เมนูแบบนี้ถูกใจเลยจ้า ทานวนไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าเมนูต่อมาก็ซุปหน่อไม้เราสั่งมาทั้งหมดห้าเมนูนะคะ สั่งมาจากร้านอาหารนะ วันนี้ก็จะทานแค่สามเมนูแล้วก็เหลืออีกสองเมนูก็เก็บไว้ทานพรุ่งนี้นะคะจ้าทุกคนเหลือนิดเดียวก็ไม่ทิ้งนะคะ เหลือนิดเดียวก็ไม่ทิ้ง ยิ่งเหลือน้อยอร่อยมากๆ ผัดแบบแห้งๆแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะทานไม่หมดวันนี้ก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ห่อไว้ เป็นแพ็คๆเลยจ้าหอมมากๆเลยนะคะ ใส่กระทะลงไปเลยจ้า น้ำมันนะคะ ตั้งให้ร้อนสักนิดนึงนะ ใส่พริกลงไปจ้าเป็น